สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำแกงไก่ใส่ฟักทองนะครับสูตรนี้ทำง่ายนะครับเพื่อนๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆส่วนผสมมีไม่เยอะเลยนะครับ ไปครับเราไปลงมือทำกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะนำหัวกะทินะครับใส่ลงไปในกระทะของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะครับ ในส่วนของพริกแกงเผ็ดนะครับเพื่อนๆสามารถปรับหรือว่าลดได้ตามต้องการเลยนะครับใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับก็ทำการเปิดแก๊สนะครับเพื่อนๆใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะครับคนๆผัดๆเลยนะครับ พริกแกงผมว่ามันน้อยไปนะครับผมจะขอเพิ่มพริกแกงอีกสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆผมก็จะใส่พริกแกงลงไปอีกนะครับ ในส่วนของพริกแกงนะครับใครจะโขลกเองหรือว่าจะซื้อตามตลาดก็ได้นะครับ ก็ทำการผัดๆคนๆแบบนี้เลยนะครับให้ตัวพริกแกงนะครับเข้ากับตัวน้ำกะทิของเราเลยนะครับ เราจะทำการผัดๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆจนตัวน้ำกะทิแล้วก็พริกแกงนะครับเข้ากันดีนะแล้วก็น้ำก็จะเริ่มงวดนะครับประมาณนี้เลย พอน้ำงวดได้ประมาณนี้แล้วนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะทำการใส่เนื้อไก่ลงไปนะครับ เนื้อไก่วันนี้นะครับเพื่อนๆผมใช้ตัว น่องติดสะโพกนะครับหนึ่งน่องหนึ่งสะโพกนะ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการผัดนะครับให้เนื้อไก่สุกดีเลยนะครับ ขนาดยังไม่ได้ปรุงนะครับเพื่อนๆยังมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะทำการผัดไปเรื่อยๆนะครับ พอเนื้อไก่ของเรานะครับเพื่อนๆสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะมาปรุงรสเลยนะครับวันนี้นะครับผมใช้เป็นน้ำตาลทรายนะครับ จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยน้ำปลานะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ คือรสชาติอ่ะเราสามารถปรับได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบแบบไหนก็สามารถปรุงได้เลยนะแต่เครื่องปรุงที่เราใช้ก็จะมีแค่สองส่วนแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการคนๆผัดๆให้เข้ากันเลยนะครับ พอผัดไปสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับผมก็จะใส่หางกะทิลงไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการคนๆให้เข้ากันดีเลยนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆผมก็จะนำฟักทองมาใส่นะครับ ฟักทองนะครับผมนำเอาไปปอกเปลือกนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ หั่นชิ้นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วแต่ความต้องการของเราเลยนะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะ ให้ตัวฟักทองนะครับจมลงไปในน้ำกะทินะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็หาฝาหม้อนะครับมาปิดไว้นะครับ รอจนกว่าฟักทองจะสุกนะครับ พอฟักทองของเรานะครับสุกได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ น้ำก็จะงวดลงแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวฟักทองก็จะสุกกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆไม่เละจนเกินไปนะ นี่ยังเป็นเนื้อฟักทองอยู่เลยนะครับ อืม แต่รสชาติตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถชิมแล้วก็ปรุงได้เลยนะ แต่ที่ผมปรุงไปก็คือไม่ได้ปรุงเพิ่มนะครับ ก็ปรุงแค่นั้นก็ถือว่าอร่อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการปิดแก๊สได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดลงไปนะ ถ้าใครมีใบโหระพาก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบเนาะ ผมก็จะไม่ใส่นะครับ ก็จะใส่แค่นี้นะครับ เพื่อแต่งสีนะครับ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ แกงฟักทองใส่ไก่ของเรานะครับ รสชาตินี่คืออร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มีความหวานจากฟักทองนะครับ มีความเค็มจากน้ำปลานะครับ นิดนึงนะ ก็ อร่อยมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ใครสายฟักทอง ใครชอบฟักทองนะครับ ไม่ควรพลาดเมนูนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะ ดูนะครับ ตัวฟักทองไม่เละนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นชิ้นเป็นอันของใครของมันอยู่นะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ